วันนี้เราไปส่งรถที่จังหวัดชลบุรีกันนะครับ เราใช้เวลาเดินทางทั้งหมดในทริปนี้ สอง ชั่วโมงเศษๆเป็นระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร เดี๋ยวไปดูกันว่าลูกค้าจะยิ้มกว้างขนาดไหน ไปกันเลย ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณลูกค้าเคสนี้มาก ๆ เลย ขึ้นมาดูด้วยตัวเองมาจากจังหวัดชลบุรี อยู่ในสายยังคุยกันอยู่ว่าถ้าเกิดสวยตรงปกขับกลับบ้านทันที พอมาถึงหน้ารถลูกค้าดูรถไม่ถึง สอง นาที สั่งปิดตรงปกมาก สวยกว่าในรูปในคลิปซะอีกตัวจริงคันนี้ จะขอนำรถกลับบ้านเลย แต่ทางเราเห็นว่ารถยังทำความสะอาดไม่เรียบร้อย จึงขอลูกค้าอีก สอง วันให้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน และจะนำไปส่งให้ทันที
วันเวลาล่วงเลยยังละเมอ เพ้อถึง
โอ้โห feeling คันนี้ยังชอบจริง ๆ รถ body เล็ก ๆ นะโตโยต้ายาริสแล้วได้เครื่องยนต์ พันห้าร้อยซีซี หนึ่ง เอ็น แซด ไปเนี่ย บอกเลยอัตราเร่งดีมาก ต้นดีกลางดีปลายดี เบรกก็ดีทีนี้มีจังหวะช่วงเบรกกระชั้นชิดอยู่เอาอยู่เลยทีเดียว แล้วขับเนี่ยไม่มีร่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่บนทางด่วนบางนาตราดชิลๆ นิ่มๆ นิ่ง ๆ ลูกค้าที่รออยู่ปลายทางนะครับ คันนี้ถือว่าโอเคเลย
รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นดังที่หวัง แค่เธอ
ตอนนี้เราก็ถึงเขตชลบุรีนะครับ อีกประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็น่าจะถึงบ้านลูกค้า เดี๋ยวขอตรวจเช็คสภาพรถและเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยก่อน
แม้วันนี้ความรักเราพังอยากให้รู้ฉันยังรักเธอ
ไปลงไปหาลูกค้ากัน ถือนะ สวัสดีครับ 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 คุณแม่ปะครับ
ใช่ค่ะใช่
สวัสดีครับ คุณแม่ยังสาวอยู่เลย
วันนั้นไปดูด้วยกันแต่ไม่เจอคุณบอย
ไปกันกี่คนครับ
ไป
ไปกันอีก
ไปสามคน
ไปสามคนค่ะ
อยากจะบอกว่าเป็นคนที่แบบตัดสินใจได้แบบไวมากเลยนะ โทรคุยกับผมปุ๊บแป๊บเดียวแล้วก็เดินทางไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงตอนแรกจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะวางแผนไป
ไม่เลย
วันนั้นใช่ไหม
ไม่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 ค่ะตอนที่คุยกับคุณบอยก็
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยติดตามในเพจของคุณบอยมานานแล้ว
โอ้ ขอบคุณครับ
ตามตามจริง ๆ ค่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบเออรถเขาเวลาเขาเอาเข้ามาแล้วแบบอีกอย่างหนึ่งแบบว่าลูกค้าที่มีการตอบรับ
รีวิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
รีวิวอะดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เลือกเพราะว่าคุณบอยมีอ่ารับประกันเป็นคนที่แบบว่าบอกบอกอะว่าเออรถมันควรที่จะดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือเรียนเรียนจากในเพจของคุณบอยมาก็เยอะ
อื ม คือไม่มีความรู้ก็มีความรู้ได้เหมือนกันนะ
ว่าคุณแม่เคยทำงานอ่าเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์
อา ครับ
ค่ะของอีซูซุกับพวกฮอนด้าอะไรพวกนี้
อย่างนี้เราก็พอมีความรู้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่
ก็เลย
คุณแม่ยังสาวอยู่เลยอ่ะ
จริงๆไม่ได้มองตัวนี้ไว้
อืม
จริงๆไม่ได้มองตัวนี้ไว้เลยค่ะ
<laughs> อ่ะถือนะลูก
ใช่
แล้วก็พอดีไปดูที่ที่เต็นท์นี่เขาก็ไปดูอเมล่าดูตัวอื่นแต่คุณแม่คิดว่า
เพราะว่า อามิล่าที่คุณบอยออกใช่
อ่า
ตัวนี้น่าจะเหมาะ
ใช่ก็เลยจองเลย <laughs> ไม่ถึงห้านาทีก็
หย่อง <laughs>
ใช่เขาบอกเห็นน้องบอกว่าถ้าเกิดไปดูถ้ามันตรงปกก็จะจองอะแหละ
เลือกเลย
ใช่
ใช่
แล้วไปดูปุ๊บไม่ถึงสองนาทีเลยมั้ง
ใช่ ใช่
ใช่
ตรงปกไหม
ตรงมากค่ะตรงมากตอนแรกแอบคิดในใจว่าข้างในอาจจะดูเก่าแบบ
ตรงค่ะ
เออ
เพราะว่าเราก็มีรถเก่าอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ธรรมดาเนี่ยผ่านการใช้งานมาประมาณสิบสองปีมันก็น่าจะเก่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่แต่ใหม่มากค่ะใหม่มากแอร์ก็คือเย็นมากเครื่องเปิดมา
แต่นี้ใหม่มากนะคุณแม่ใหม่มากนะ
ตอนสตาร์ทเครื่องก็อืมก็โอเคแล้วอะ
ดีมาก อืม ดีมาก
ก็สมแก่ราคาแล้วก็ปีเนาะ
<laughs> ใช่
ก็ไม่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แพงด้วยใช่ไหมครับ
ไม่แพงด้วยค่ะ
ก็แอบต่อนิดหน่อยนะครับก็ใจอ่อนลดให้เหมือนเดิม
ใช่ใช่ <laughs> ตามสไตล์นะ
นะ
<laughs> ตามสไตล์
เออ แล้วก็ฝากโอนเนาะผมก็โอนให้เรียบร้อยแล้วอ่ะนี่เลย
ค่ะ ได้
ได้ค่ะ
ถ่ายเอกสารถ่ายได้หมดแล้วแหละมีสำเนามีแล้วหมดแล้วนะครับแล้วก็ใบการันตีก็อยู่นี่เลยนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ใบการันตีก็จะมีออกให้ว่าเนี่ยรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแล้วก็มี
ใช่
ใช่
คอมแอร์ไดตาร์ระบบคลัตช์กล่องไดชาร์จหม้อน้ำตามนี้เลยนะครับอันนี้
จริงๆเราคุยกันเรื่องนี้แค่เดือนกว่าๆเรื่องจะซื้อรถแต่ว่าดูของคุณบอยใน TikTok เนี่ยคือเยอะมากแล้วก็ต่างคนต่างส่งให้กันว่าจะเอารุ่นไหนอะไรเงี้ย
จริงๆดูกี่ที่ครับคุณแม่
ดู
กับ
จริง
จะบอกว่า
น้องดูกี่ที่เพราะดูของผมใช่ไหมมันก็จะมันจะขึ้นหลายๆเจ้าขึ้นมาให้
ๆมันจะขึ้นเรื่อย
ก็ก็กดติดตามไว้แล้วก็จะมีไปดูของคนอื่นด้วยแต่ว่าที่เลือกตรงเนี้ยมันหลายๆอย่างประกอบกันจากที่ดูในรีวิวอะค่ะแล้วก็ดูว่าอ่า
เลือกอยู่แล้ว
ส่วนหนึ่งก็คือแบบลูกค้าที่เวลาที่มีรีวิวเขาตอบรับค่อนข้างดี
ๆอืมใช่
อื ม
ในส่วนของการจริงใจการส่งมอบการอะไรต่าง
จริงใจใช่ใช่ใช่ ตัดสินใจ
คือคืออันนี้อันนี้คือสิ่งที่ดีที่ผมควรทำต่อไปใช่ไหมครับ
ทำ
ใช่
เวลาแบบ
ต่อ
ใช่
ว่ามา
เลยค่ะแล้วก็ถ้าแบบว่าคุณรีวิวแล้วมันมันตรงอ่ะ
ใช่
ครับ
ไม่ไม่หลอกอ่ะเออถ้าเวลาไปดูเออมันก็จริงเนาะเวลาขอขออะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นเนี่ยช่วยทำตรงนั้นตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมก็ค่อนข้างง่ายมากบริการก็สวิตหน่อยดี
ครับ อืม ขอบขอบพระคุณมากเลยครับโอเคขอให้ใช้อย่างมีความสุขนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็โทรแจ้งได้เลยนะพี่บอยรับประกันให้นะ
ขอบ อ๋อขอบคุณค่ะ ได้ได้ค่ะ
ให้เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ
แต่ถ้ามีดีเรื่อยๆก็อาจจะมีสนับสนุนต่อไปเรื่อย
ก็อาจจะ <laughs> อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวบอยขอถ่ายรูปเก็บไว้ความทรงจำหน่อยได้ไหมมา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 โอเคมา
อ่าได้ได้ได้ค่ะได้
อ่านี่เลยหนึ่งสอง โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณเรากับคุณแม่ด้วยนะ
ได้